สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมารีวิว การ เปลี่ยนถ่าน นาฬิกานะครับ นาฬิกาเราซื้อมาแพงๆนะครับ แต่พอถ่านหมดแล้วก็ทิ้ง ที่จริงมันเปลี่ยนถ่านได้นะครับ เปลี่ยนได้ง่ายๆ เดี๋ยวผมจะสาธิตทำให้ดูครับ เวลาเราจะเปลี่ยนถ่าน ใช้มีดอย่างเงี้ย เราก็มาแกะ เดี๋ยวผมจะทำให้ดูนะครับ เราก็ ใช้ ปลายมีดนะครับนี่คือถ่าน ของนาฬิกานะครับ เราใช้ ปลายมีด ออกง่ายครับ ออกเลยครับ นี่ครับ เราก็เอา ตัวอย่างนะฮะถ่านนาฬิกาเนี่ยครับ ไปหาซื้อตามร้านที่เขาซ่อมนะฮะเราซื้อถ่านนะ ต้องเอาไปเทียบเบอร์นะครับ มันจะมีเล็กมีใหญ่ เราต้องเอาถ่านที่เราแกะออกเนี่ยไปเทียบแล้วก็ซื้อมาเปลี่ยนเองก็ เปลี่ยนง่ายๆพอเราซื้อมาก็ วิธีใส่ก็ใส่ง่ายครับ เราเอาด้าน นี้ลงคว่ำลงนะครับ ด้านนี้หงายขึ้น เอาด้านนี้ด้านคว่ำลงนะครับ ซื้อมาแล้วใส่ง่ายใส่อย่างนี้ครับ ก็บีบลงเลยครับ เรียบร้อยก็ใส่ลงนี้ก็บีบลงนี้ เปลี่ยนง่ายครับ ถ้าเรารู้แต่บางทีเราไม่เคยเปิดดูว่า เครื่องนาฬิกาเป็นแบบไหนเราก็กลัวเราก็ทิ้งไปพอถ่านหมด เราซื้อมาก็ใส่อย่างนี้ครับใส่ก็ปิดฝาพวกนี้ก็ ฝาครอบนะ เราก็บีบลงอย่างนี้ เราต้องดูตรงนี้ฮะจะมีรอยบัก ตรงฝาครอบเนี่ย ถ้าเราไม่ เอาฝาครอบตรงที่รอยบักตรงนี้มาใส่ตรงเข็มตรงที่เรา สลักนะครับ ใส่ให้ตรง จะเป็นรอยบักนะบาด เรียบร้อยครับ นี่ครับนาฬิกาเราซื้อมาแพงๆเราก็เปลี่ยนถ่านเองได้ไม่ต้อง ไปหาช่างอะไรทำยุ่งยากครับ ที่จริง เพราะเราไม่ดูไม่แกะดูว่าข้างในเป็นแบบไหน เราแกะก็ใช้มีดอย่างเงี้ย แกะง่าย เราใส่แล้วก็บีบลงเรียบร้อย นะ นาฬิกาซื้อมาแพงๆเปลี่ยนถ่านเองได้ครับ สำหรับคลิปนี้ขอจบเพียงแค่นี้นะครับ สวัสดีนะครับ